เปิดตัวแล้ว Kia Carnival HEV มีอะไรใหม่บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน คันนี้มาใหม่กับ 2 รุ่นย่อย มีทั้ง Luxury และ Premium กระจังหน้าปรับเปลี่ยนมาใหม่ทำให้ดูสปอร์ตและหรูหรามากขึ้น ไฟเลี้ยวของรุ่น Luxury จะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ แต่ส่วนรุ่น Premium จะอยู่ตรงนี้ นี่แหละคือข้อแตกต่างของ 2 รุ่นนี้ ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้ว ขนาด 235 55R ดูบึกบึน ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ คาดยาวขนาดนี้ เอกลักษณ์เฉพาะ Kia เท่านั้น มาพร้อม rack ราวหลังคา เสริมลุค SUV รับน้ำหนักได้100 กิโล ประตูสไลด์สะดวกสบาย เป็นคุณนายเลยล่ะทีเนี้ย เป็นคุณนายทั้งทีก็ต้องมีม่านบังแดดสิจ๊ะ จุดชาร์จแบตก็มีให้ครบทุกที่ ข้างหน้า ข้างๆ ข้างหลัง จะปรับเอนหลังก็แค่สัมผัสเดียว ง่ายๆ ที่วางแก้วน้ำและขวดน้ำมีให้ครบทุกที่นั่ง มีมากกว่า 10 จุด จอโค้ง panoramic ขนาด 24.6 นิ้ว แบ่งครึ่งเป็น multifunction และแสดงจอการขับขี่ รุ่น Luxury มี dual sunroof เพิ่มความโปร่งสบายภายในห้องโดยสารป่ะ เดี๋ยวเราลองไปขับเล็กๆกันดีกว่า เป็นไงน้องกัดได้ลอง Kia Carnival คันใหม่แล้ว
จริงๆกัดชอบ Kia อยู่แล้ว แล้วพอมาได้ลองแล้วรู้สึกว่าแบบ เออนี่แหละ อยากได้ <laughs> เพราะเมื่อกี้เราดูรูปโฉมมันภายในภายนอกกันไปแล้วใช่ไหมเราเนี่ยเรามาลองขับดู
ฮะ ใช่
ถ้าเป็นพี่บุ้งอ่ะกัดว่าถ้าเป็นคนที่ไม่มีครอบครัวหรือว่า แต่มีเพื่อนเยอะคันนี้ก็เห่มาะ
ใช
เพราะว่ามันสามารถพับเบาะข้างหลังสุดก็ได้
ใช่
เดินเข้าเดินออกเดินขึ้นเดินลงสะดวกเลย
ใช่
ก็เนื่องจากมันเป็นรถ 1.6 เทอร์โบอะเราเห็นรถมันใหญ่ขนาดนี้อาจจะแบบ
อ่ะ
ไม่ปูดปาดหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยเหยียบนิดเดียวมันพุ่งเลย
อ่า ขับก็สนุกใช่ไหมคะขับง่าย
ขับก็สนุกแล้วก็จริง ๆ แล้วอรรถประโยชน์ของรถคันนี้มันเยอะนะคะพี่ปุ๊
อ่า
มันมีจุดที่วางแก้วน้ำเนี่ย
อ่ะ
7 จุด
ถูกต้อง
ขวดน้ำอีก 4 จุด
ถูกต้อง
แล้วก็ USB ก็ให้มาครบ น่าเอาง่ายๆว่าครบทุกคนเลยมั้ง6 7 จุดเต็มในรถมีเต็มไปหมดแต่เป็น Type C นะ
เรียกว่าอรรถประโยชน์ภายในรถเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนอเนกประสงค์
โอ้โห ยิ่งกว่าอเนกประสงค์ เพราะว่า
<laughs>
รถเบาะหลังของเราเนี่ย เบาะที่สองเบาะแถวนั่งที่สองเนี่ย มันสามารถที่จะเอาถอดออก
อ่า
เอาไปเลย แล้วก็พับเบาะเรียบยาว
อ่า
รถก็จะกว้างขึ้น
อืม
หรือถอดออกไปแล้วกลับด้าน
อืม
ให้เบาะทั้งแถวสองกับแถวสามหันหน้าชนกันสบายเลย
ไม่อยากจะพูดคำนั้นเลยแบบว่าถ้าเราสังสรรค์กันในรถเนี่ยได้เลย
เอาไว้ว่ามีโต๊ะอยู่ตรงกลางเรานั่งปั๊บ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 อย่างนี้ได้เลย
<laughs> นั่นแหละ เป็นไง บอกแล้วว่า Kia Carnival 7ที่นั่งเนี่ยนะ เรียกว่าอะไรนะ พร้อมลุยทั้งใช้ทั้งในเมืองนอกเมืองนี่
สบายเพราะว่าเขาเป็นแบบ
สบาย
Hybrid แล้ว
อ้าว
มันเมื่อก่อนมันจะเป็นรุ่นดีเซลเนาะเป็นดีเซลอย่างเดียวแต่ณตอนเนี้ยมันเป็นระบบ
อืม
Hybrid
อืม
ร่วมด้วยฉะนั้นประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น
อ่า
แล้วยิ่งเป็นเครื่อง1.6เทอร์โบมันก็ยิ่งให้พลังงานแบบ ปื๊ดปาดยิ่งขึ้นเลย
โอเค
เออ
นะตอบโจทย์ได้ทุกเรื่อง ถ้าไงเดี๋ยวเราลงไปในรถกันแล้วเราไปสรุปกันดีกว่า
เมื่อกี้ไปลองขับกันมาแล้วบอกเลยเครื่องยนต์ 1.6 เห็นรถใหญ่ขนาดนี้เขามีเทอร์โบไม่ต้องห่วงเอาอยู่ แล้วขอบอกเลยนะคะ แค่ขับนิดเดียว เครื่องเขาเร่งมาไม่ต้องรอรอบ Kia Carnival นะคะมี4สีให้เลือกด้วยกันก็ขาวเทาดำแล้วก็น้ำเงิน ส่วนภายใน Luxury จะเป็นสีน้ำตาล รุ่นพรีเมียมจะเป็นสีดำวันนี้เราก็ขับกันช่วงสั้นๆ ขอลากันไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามชมกันค่ะ